สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำ Honda Civic Ek นะคะ รถยนต์ปี 2000 ค่ะทุกท่าน Honda Civic ตาโตเนาะ 65,000 บาทนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ ยางดอกเหลือๆนะคะ ห้องเครื่องก็เก็บมาโล่งอย่างดีเลยนะคะทุกท่าน ระบบน้ำมันนะคะ เจ้าของเพิ่งทำมาใหม่ด้วยนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ย้ายหม้อแบตมาไว้ด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ เก็บห้องเครื่องให้โล่งๆค่ะ เครื่องยนต์เพิ่งฟิตมาใหม่นะคะ แบตก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่เช่นกัน หม้อน้ำนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ เพื่อไม่เกิดสนิมนะคะ ท่านใดสนใจเอาไปแต่งต่อนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ 65,000 บาทค่ะ กระจกไฟฟ้าใช้ได้นะคะ แต่บานหลังใช้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องไปไล่ระบบกันใหม่นิดนึงนะคะ สีน้ำเงินแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพสีสวยๆค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ ก็โทรคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ เจ้าของบอกว่าก็ลดได้นิดหน่อยนะคะ คุยกันก่อนได้ค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ แต่ก็ต้องไปเปลี่ยนลูกยางบ้างบางจุดนะคะ ดีไม่เต็ม 100% แต่ก็ถือว่าดีนะคะ ทุกท่าน รถเริ่มเก็บงานมาบ้างแล้วนะคะ ก็ท่านใดอยากเอาไปปั้นต่อนะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ เจ้าของบอกว่าเหนื่อยค่ะ ปั้นต่อไม่ไหวแล้วนะคะ ก็อยากได้คนไปปั้นต่อนะคะ เพราะรถสวยๆค่ะ ดูรถได้ที่นครนายก ปทุมธานี สระบุรีนะคะ แล้วแต่พิกัดท่านอยู่ตรงไหนนะคะ ก็สามารถโทรนัดได้เลยนะคะ ทุกท่าน เบอร์ติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เจ้าของหาคนใจดีนะคะ เอาน้องไปดูแลต่อนะคะ เจอพิษโควิดเข้าไปปั้นต่อไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ท่านใดกำลังมองหารถยนต์สวยๆนะคะ Honda Civic ตาโตนะคะ เอาใจสายปั้นนะคะ ปั้นนิดแต่งหน่อยก็โอเคเลยค่ะ สวยๆหล่อๆนะคะ เครื่องแรงๆเนาะ ขับขี่ดีโดนใจวัยรุ่นนะคะ ทุกท่าน สายปั้น รถรุ่นนี้ก็เป็นรถที่เป็นที่นิยมนะคะ ในการไปปั้นต่อนะคะ เพราะว่าเขาทรงสวยค่ะ ทรงสวยตาสวยเครื่องแรงนะคะ 65,000 บาทนะคะ ทุกท่าน รถเกียร์ออโต้ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ห้องเครื่องเก็บมาโล่งๆ ถ้าท่านใดสนใจเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ โทรไปได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รวมรถมือ 2 JK เรามาแนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดสนใจก็เน้นโทรหาเจ้าของเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ